สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางจีนภาคบ่ายนะครับผม ประจำวัน จันทร์ที่ 29 พฤษภาคมนะครับ สำหรับจีนเมื่อเช้าเป็นหุ้นเดียวที่เจาะไม่มานะครับ ก็ ลุ้นกันต่อบ่ายกันไปเบาๆแล้วกันนะครับ สำหรับเปิดบ่ายผมทันตัวเปิดบ่ายที่ลบครับ 23530 ครับ 23530 นะครับสำหรับบ่ายนี้ผมจับที่ลบนะครับถ้าขึ้นบวกตัวใครตัวมันนะครับ เด่นสุดที่จับได้ชอบ0ครับ วิ่งบนรูดร่าง0นะครับวิ่งบนรูดร่าง0นะครับ1550ครับ1550 4520 8580แล้วก็55ครับแล้วก็55ครับร้อยมา0ไม่ต่อครับ55ด้วยนะครับ3ตัวครับ005 055 015 045 085 020022นะครับแล้วก็008088สำหรับจีนภาคบ่ายจะค้างที่ 13:47 57 นาทีดีที่ 14 นาฬิกา00ครับหรือบ่าย2นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับยังไงก็ลองดูครับเดี๋ยวเจอที่ในหุ้นต่อๆไปครับยังไงก็พิจารณาดีๆก่อนที่จะตามครับแล้วก็ช่องผมชื่ออาร์ตนิเคอินะครับอาร์ตนิเคอิ channel นะครับไม่ใช่แอดนะครับชื่ออาร์ตเนาะครับผม